สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมออฟในช่องออฟเสียพนันวันต่อวันนะครับ สำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูและมาฟังกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ทุกคนครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องราวของน้องผู้ชายคนหนึ่ง อยากจะมาเล่าและมาแชร์ให้ทุกคนฟัง โดยน้องก็ได้ฝากเรื่องราวของตัวเองเข้ามาในไลน์ของผมยาวมากนะครับทุกคนนี่ก็คือบางส่วนนะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยจดไม่ไหวแน่นอนนะครับ หลักๆเลยก็คือน้องผู้ชายคนนี้ติดพนันบอลนะครับทุกคน เป็นคนที่ชอบแทงเตะมุมมาก เตะมุมก็มีครึ่งแรกกับครึ่งหลัง อย่างเช่น เตะไม่เกินสี่ครั้ง หรือเตะเกินสี่ครั้งนะครับ น้องเป็นคนเล่นใจใหญ่มาก เคยได้กำไรเยอะ และก็เคยเสียเยอะ และในครั้งล่าสุดเกือบหลับแต่กลับมาได้นะครับ แทงได้กำไรมาแสนสอง และก็มีความคิดว่า ถ้าเรายังเล่นต่อ ยังไงก็ไม่เหลือ ในครั้งก่อนเนี่ย แฟนมีเงินในบัญชี สามหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งเป็นเงินกินนะครับ เอาไว้ใช้จ่ายในครอบครัว น้องก็ขโมยมาเล่น จนเกือบหมดนะครับ จุดเปลี่ยนในครั้งนั้นมันทำให้น้องคิดได้ ว่าเราจะต้องหยุด ถ้าเล่นต่อยังไงก็หมดนะครับ อย่างที่ผมเคยบอก ถ้าเรามีทุนอยู่ ห้าพัน หรือจะมีอยู่บาทหนึ่งก็แล้วแต่ คุณเล่นพนันได้เป็นล้าน หรือหลายสิบล้าน มันจะต้องมีวันหนึ่ง ที่คุณจะต้องหมดนะครับ และคลิปของน้องผู้ชายคนนี้ในวันนี้ มันอาจจะสอดคล้องกับใครบางคนที่เป็นอยู่ในตอนนี้ก็คือเล่นแล้วยังได้กำไรอยู่ ยังไม่เสียนะครับ จะได้มากหรือได้น้อย ผมเองก็ไม่รู้ ถ้าขืนคุณยังเล่นต่อ ยังไม่มีสติ คิดว่าสามารถจัดการได้ หรือเอาอยู่ได้ ผมเชื่อว่าในอนาคต มันจะต้องเป็นเหมือนที่ผมพูดก็คือสักวันหนึ่ง คุณอาจจะหมดเงินในบัญชี หมดกำไร และหมดอะไรอีกหลายๆอย่าง และมันจะมีสองสิ่ง ที่มันจะเข้ามาหาคุณ โดยที่คุณน่ะไม่สามารถหนีมันไปได้เลย เหมือนมันยัดเยียดให้ ก็คืออะไรครับ หนี้สิน แล้วก็คำโกหก จำเอาไว้นะครับทุกคน ความโลภของคนเรา มันไม่มีจุดสิ้นสุดจริงๆนะครับ อย่างเช่นเมื่อก่อน เราจะเอาแค่หนึ่งร้อยบาท แต่ทำไมผ่านไปสองเดือน เราถึงอยากได้สองร้อย ผ่านไปห้าเดือน เราอยากได้ห้าร้อย ทีนี้พอผ่านไปเป็นปีก็อยากได้หลักพันหลักหมื่น หรือหลักแสนนะครับ โดยเราตั้งความหวังไว้สูงมาก แล้วก็มั่นใจในตัวเองสูงมากนะครับ โดยไม่ได้คิดถึงความสูญเสียเลย แต่เมื่อพอความสูญเสียมาถึงหรือถูกมันโกง เราก็จะไม่ยอมแพ้นะครับ มีเงินในบัญชีเท่าไหร่ หรือได้กำไรจากมันมาเท่าไหร่ ก็จะโอนเติมเล่นเรื่อยๆเรื่อยๆ สุดท้ายจนเราแพ้แล้วก็หมดบัญชี หลังจากนั้นเราก็เสียใจนะครับทุกคน อ่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ผมขอนำทุกคนไปฟังเรื่องราวของน้องผู้ชายคนนี้ ไปพร้อมกับผม และตัวผมเองก็ต้องลาทุกคนไปด้วยครับ ก็คือไปขับวิน ขอให้มีสติในการรับฟังคลิปนะครับ สวัสดีครับพี่อ๊อฟ ผมมีประสบการณ์การติดพนัน เกือบหลับ แต่กลับมาได้ มาแชร์ให้ฟังครับ ผมโชคดีมากๆ ที่มันกลับมาได้ ถ้าไม่ได้ชีวิตคงพังไปอีก สามถึงสี่ ปีเลย ผมชื่อ จุดจุดจุดครับ อายุ ยี่สิบห้า ปี ปัจจุบันทำงานเป็นลูกจ้างประจำ ของหน่วยงานราชการ หน่วยหนึ่งอยู่ครับ เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หักประกันสังคมกับกยศแล้ว เหลือประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จุดเริ่มต้น ที่รู้จักพนันออนไลน์ คือตอนม หกครับ ตอนนั้นเพื่อนที่โรงเรียนด้วย และก็สังคมรอบๆตัวด้วย กำลังฮิตสล็อตกับบาคาร่าครับ เพราะช่วงนั้นเหมือนมันแจกดีครับ เด็กม สี่ ม ห้า หรือเพื่อนๆ ซื้อโทรศัพท์มือถือใหม่ ซื้อมอเตอร์ไซค์ใหม่กันเต็มเลยครับ ตอนนั้นผมก็ลองเล่นดูนะครับ แต่เล่นไม่เยอะ ครั้งละ ห้าสิบ บาท ถึง หนึ่งร้อย บาทครับ พอเล่นจนเข้าใจมันแล้ว ก็ไม่ได้รู้สึกชอบอะไร เพราะผมมองว่ามันเป็นเกมที่ต้องใช้ดวงมากกว่า ส่วนสล็อตก็เป็นเหมือนเกมที่เขาตั้งโปรแกรมเอาไว้ ผมจึงไม่คิดว่ามันจะได้มากกว่าเสีย ผมเลยไม่ได้เล่นจนติดอะไรมากนัก ต่อมา ผมเข้ามหาลัย ก็ได้เจอเพื่อนใหม่จากที่อื่นๆ ส่วนตัวผมเป็นคนชอบเล่นกีฬาครับ ก็มีเพื่อนใหม่ ชวนไปเตะบอลบ้าง ทำให้ได้ไปเจอเพื่อนอีกคนหนึ่ง ที่เขาเล่นพนันบอล ระหว่างที่รอเตะบอล เพื่อนๆในกลุ่ม ก็แซวเพื่อนที่เขาเล่นพนันบอลว่า เดี๋ยวนี้ รวยใหญ่เลยนะ ซื้อรองเท้าใหม่มาเตะบอลด้วย เพื่อนคนนั้นก็บอกว่าโชคดี แทงบอลไปยี่สิบบาท ได้กำไรมา สองพัน กว่าบาท เพราะมันแทงหลายคู่ครับ ตอนนั้นมันทำให้ผมรู้สึกว่าพนันบอลมันน่าสนใจมาก เพราะเวลาเตะจริงๆส่วนมากทีมใหญ่ๆ ทีมดังๆ จะเป็นฝ่ายชนะมากกว่า แล้วยิ่งแทงเยอะ มันก็ยิ่งได้เยอะขึ้น ผมเลยได้ลองฝากเพื่อนแทงดูครับ ครั้งแรก เล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ ฝากแทงหนึ่งร้อยจะเอา สองหมื่น ก็เสียไปตามระเบียบครับ ต่อมาเพื่อนได้แนะนำ ให้ไปดู YouTube ตามเซียนบอลแล้วก็มาคัดเอาทีมที่ชอบอีกที จะได้มีโอกาส ได้มากกว่า ผมก็ฝากเพื่อนแทงเรื่อยๆครับ ไม่อยากเล่นเอง เพราะกลัวติด เคยได้สูงสุด สี่พัน บาท จากการแทง ห้าสิบ บาทครับ แต่หลังๆผมขี้เกียจ ทักไปให้เพื่อนแทงให้ บางทีมันก็ไม่ว่าง ก็ไม่ได้แทงให้บ้าง ผมเลยเริ่มขอเว็บมัน มาแทงเองครับ ผมก็แทงไปเรื่อยๆได้บ้างเสียบ้าง ไม่ค่อยจริงจังเท่าไหร่ครับ จนมีอยู่วันหนึ่ง ผมไปเห็นว่ามันมีให้แทงเตะมุมด้วย และผมก็มีแอปตัวหนึ่ง ที่มันจะคอยบอกว่าบอลคู่นี้เตะมุมไปแล้วกี่ครั้ง แล้วเตะมุมตอนนาทีที่เท่าไหร่ด้วย ตอนนั้นในแอป มันเตะมุมน้อยมาก ผมเลยแทงเตะมุมต่ำไปหนึ่งร้อยบาท แล้วผมก็แทงแต่มุมต่ำ หาคู่ ที่มันเตะมุมกันน้อยๆ แทงทบไปเรื่อยๆ จนได้ หนึ่งพัน แล้วก็ถอน ผมเลยมาจริงจังกับการแทงเตะมุมฟุตบอลครับ ตอนนั้นเคยได้กำไรสูงสุด หนึ่งหมื่น บาท ดีใจมากครับ ผมเลยมีความคิดว่า แทงทีละหนึ่งร้อย มันต้องแทงหลายที ถึงจะได้ หนึ่งพัน แต่ถ้าแทงเริ่มต้นห้าร้อย แทงให้ถูกแค่สองที ก็ได้แล้ว พันห้าร้อย ถึง สองพัน แล้วก็เหลือทุนไว้ห้าร้อยบาทที่เหลือก็ถอนออกมา มันเหมือนจะดี เพราะฟุตบอลมันเตะกันจริงๆ โกงไม่ได้ แต่ผมก็แพ้อารมณ์ของตัวเองครับ มีวันหนึ่ง ผมอยากได้เสื้อในห้างมากๆ แต่ไม่อยากใช้เงินตัวเอง เลยจะแทงเตะมุมแล้วค่อยไปซื้อ สรุป ผมไม่ได้ซื้อเลยครับ เงิน หนึ่งหมื่น บาท ที่ได้เป็นกำไรมาก็เสียหมด เป็นครั้งแรกที่ผมเสียแล้ว ผมเสียใจมาก อยากได้คืน แต่ตอนนั้นไม่มีเงิน ผมเลยหยุดเล่นไปครับ มาหนักจริงๆ ตอนเรียนจบ ได้ทำงานเป็นลูกจ้างของโรงแรมแห่งหนึ่ง ตอนนั้นได้เป็นรายวันครับ เงินเดือนรวมๆแล้วได้เกือบ หนึ่งหมื่น บาท หรือบางเดือนมี โอ ที เยอะก็ได้ หนึ่งหมื่น ต้นๆครับ ตอนนั้นเงินเดือนไม่พอใช้ เพราะค่าห้องก็ สามพัน กว่าแล้ว ค่าทำฟันอีกเดือนละ หนึ่งพัน บาท พอกินอยู่ได้ แต่ไม่เหลือเก็บ ผมเลยกลับมาเล่นบอลอีกครับ กลับมาแทงเตะมุมเหมือนเดิม ตอนนั้นก็มีได้บ้างเสียบ้าง แต่ก็พอมีกำไร ให้ได้ไปซื้อของอย่างอื่น ได้กินชาบูหมูกระทะบ้าง ได้ไปกินเหล้ากับพวกเพื่อนๆบ้าง ต่อมาผมได้แฟน อยู่ที่ทำงานเดียวกัน แล้วเขาก็ย้ายมาอยู่กับผม ผมเลยอยากดูแลเขาให้ดี อยากซื้อของให้ อยากพาไปกินมื้อแพงๆบ้าง ผมเลยเริ่มเล่นหนักขึ้นครับ ผมแทงเริ่มต้น หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาท พอได้ก็ทบต่อไป อีก สองสาม ครั้ง พอได้ หกพัน ถึง หนึ่งหมื่น ก็ถอน เหลือทุนไว้ต่อ ช่วงนั้นผมได้กำไรเยอะมากครับ เคยฝาก สองพัน แล้วก็ไม่ได้ฝากเพิ่มอีกเลย ถอนอย่างเดียวครั้งละ เก้าพัน ครั้งละ หนึ่งหมื่น จนได้กำไรรวมๆแล้วเดือนเดียว หนึ่งแสนสองหมื่น บาทครับ จนเว็บที่ผมเล่นบอกว่าผมเดิมพันแต่แบบเดิมๆมันน่าสงสัย ซึ่งเขาก็ไม่ได้โกงนะครับ เขาก็ให้ผมถอนเงินออกให้หมด แล้วก็จะไม่ให้ผมเล่นเว็บนั้นอีก ผมเลยได้เปลี่ยนไปเล่นอีกเว็บหนึ่งครับ ทีนี้ผมเล่นเสีย กำไรที่ได้มันมาหมดครับ ผมเริ่มหงุดหงิด อยากได้ทุนคืน เลยแทงหนักขึ้น เป็นเริ่มต้น ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท แทงทบสองที ก็ค่อยถอน แต่พอมันหงุดหงิดใจร้อน มันก็แทงเสียเอาเสียเอา จากเงินแสนสองเหลืออยู่ ห้าพัน ครับ ผมแทงถึงตีสามบ้าง ตีห้าบ้าง บางวันก็ไปทำงานสาย จนเริ่มถูกฝ่ายบุคคลให้ใบเตือน ทีนี้ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะใจอยากจะได้แต่ทุนคืน หงุดหงิดไม่ค่อยคุยกับแฟน เอาแต่ดูโทรศัพท์ กับฝากเงิน ทีนี้ผมก็ฝากเงินที่เหลือ ห้าพัน กับเงินเดือนของผมเพิ่มไปอีก สามพัน เพื่อไปแทงครับ ผมแทงได้มา สี่หมื่น ผมก็ถอนแล้วก็เหลือทุนไว้ หนึ่งหมื่น บาท ไว้แทงต่อครับ แล้วผมก็แทงต่ออีก ได้อีกจาก หนึ่งหมื่น เป็น แปดหมื่นหกพัน บาท ผมก็ได้แจ้งถอนครับ แต่เว็บนี้มันโกงผมครับ มันไม่โอนเงินคืนให้ มันให้เหตุผลเหมือนกับเว็บเก่าว่า การแทงของผมมันน่าสงสัย แทงแต่แบบเดิมๆ ต่างกันที่เว็บนี้ไม่โอนเงินคืน แล้วก็ยังปิดบัญชีผมไป ผมเสียใจมากครับ ตอนนั้นผมคิดว่าอดหลับอดนอน แทงมาตั้งหลายวัน ยังไม่ทันได้ใช้อะไรเลย ได้มาแล้วก็เสียไปอย่างเดียว ต้องเอาเงินที่ได้ไปซื้ออะไร เป็นชิ้นเป็นอันบ้าง ต่อมา ผมก็ไปสมัครเว็บใหม่อีก แทงเริ่มต้น ห้าพัน เหมือนเดิม ไม่กลัวว่ามันจะโกงอีกหรือเปล่า แต่ผมก็ได้บ้างครับ ได้กำไรรวมๆกันแล้ว เจ็ดหมื่น กว่าบาท ผมเลยซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้ตัวเองกับแฟน แล้วผมก็ซื้อทองไว้หนึ่งสลึง เหลือทุนไว้เล่นประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าบาท แต่พอผมเอาแต่แทงบอลไม่ตื่นไปทำงานบ้าง ไปทำงานสาย สามถึงสี่ ชั่วโมงบ้าง ผมเลยถูกไล่ออกจากที่ทำงานครับ ตอนนั้นไม่ได้คิดมากอะไร เพราะคิดว่าแค่แทงบอลก็อยู่ได้สบายๆแล้ว แต่มันกลายเป็นความชิบหายหนักกว่าเดิมอีกครับ เพราะวันๆผมไม่ทำอะไร อยู่ห้องแทงบอลอย่างเดียว ได้ได้เสียทั้งวันไม่ได้อะไรเลย จนไม่กี่วันเงินผมก็หมด ผมเลยเอาทองไปขาย เอาตังค์ที่ได้มาแทงบอล ขายได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ผมแทงวันเดียวหมดเลยครับ เสียหมด ทีนี้ไม่มีเงินแล้ว เริ่มกระสับกระส่าย อยากแทงบอลเอาตังค์คืน ผมก็อาศัยตอนแฟนหลับแอบขโมยเงินในมือถือแฟนมาเล่นครับ กะว่าได้แล้วค่อยโอนคืน แรกๆมันก็ได้ครับ แต่พอเสียอีก ผมก็ทำอีก แล้วก็เริ่มเสียคืน ไม่ได้ พอแฟนถามก็บอกว่าติดไว้ก่อน ทำมาเรื่อยๆ จนเงินในบัญชีแฟนเหลืออยู่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จาก สามหมื่นห้าพัน บาท มีอยู่วันหนึ่ง มีบอลคู่หนึ่งเตะไปแล้ว หกสิบ นาที มีเตะมุมแค่ครั้งเดียว มันก็ให้เดิมพันว่าเกมนี้จะมีเตะมุมเกินสี่ครั้งไหม แน่นอนครับผมสายต่ำ ผมก็แอบโอนเงินของแฟนมา หนึ่งหมื่น บาท แทงต่ำไป ผ่านไปไม่ถึงห้านาที มันก็เตะมุมรัวๆจนผมเสีย ตอนนั้นผมแทบจะร้องไห้เลยครับ เพราะแฟนก็เหลือเงินแค่ สามพัน ผมก็ไม่มีเงินเลย จะอยู่กันยังไง ค่าห้องก็ยังไม่ได้จ่าย ผมก็ไปแต่งเรื่องโกหกเพื่อนบ้าง ลูกพี่ลูกน้องบ้าง กู้เงินในแอปมาบ้าง รวมๆแล้ว แปดหมื่น กว่าบาท ผมแทงเสียหมดเลย ตอนนั้นเครียดมาก เงินจะกินก็ไม่มี แฟนก็อยากจะหนีไปจากผม เพราะสิ่งที่ผมทำมันไม่น่าให้อภัยครับ ตอนนั้นผมเวทนาตัวเองมาก ผมไม่มีเงินเลย ไปตลาดไปซื้อแค่ข้าวเปล่ากลับมา กินกับน้ำพริกที่แม่ส่งมาให้ คนที่เขานั่งขอทานอยู่ที่ตลาด มีคนซื้อข้าวกับไก่ทอดมาให้เขา เวทนาตัวเองมากๆ เขาได้กินดีกว่าผม ผมจบปริญญามา ความรู้ก็มี แต่ต้องมาอดอดอยากอยาก ได้กินแต่ข้าวกับน้ำพริก เพราะพนันออนไลน์ ผมอยู่อย่างนั้นมาสามเดือน น้ำหนักผมลดลงไปสิบกิโล ผอมมาก เหลือแต่กระดูกเลย ขาดสารอาหาร แต่ก็โชคดีที่ผมได้งานใหม่ ซึ่งก็คืองานปัจจุบัน เลยทำให้ผมเริ่มมีตังกินข้าว เริ่มใช้หนี้ได้ แต่ในใจผมก็ยังอยากเอาคืนการพนัน ผมคิดอยู่สองวัน แล้วผมก็ได้ตัดสินใจ เอาเงินเดือน ห้าพัน ฝากเข้าไปเล่นอีก ซึ่งเงินตรงนี้คือเงินที่ต้องจ่ายหนี้ จากแอปที่ผมกู้มา ตอนนั้นผมก็คิดนะครับ ถ้าเสียหนี้ชิบหายอีกรอบแน่ แต่ก็เล่นอยู่ดี เพราะอยากได้คืน แล้วก็เสพติดการพนัน ผมแทงแบบบ้าจัด แทงจนผมกลัวตัวเอง เหลือเวลาสิบนาที ห้ามเตะมุมเลยสักครั้ง ผมก็แทง ได้แล้วผมก็ทบไปอีก โดยไม่คิดเลย ปกติผมจะคิดวิเคราะห์ก่อน แล้วค่อยแทง แต่รอบนี้ผมไม่คิด ไม่เอาอะไรเลย เหมือนอยากแค่แทง เพราะเศรษฐกิจเท่านั้น จนได้มาเกือบ หกหมื่น บาท ผมก็ไม่ถอน แทงอีกรอบทบหมด ตอนนั้นผมแทงมุมต่ำห้า ถ้าเตะมุมไม่ถึงห้า ผมได้ ถ้าเตะมุมห้าพอดีเสมอ แต่ถ้าเกินห้าผมเสียหมดเลย หกหมื่น บาท หลังที่ผมเดิมพันสำเร็จ มันก็เตะมุม กันเรื่อยๆครับ จนมุมสี่ อีก ยี่สิบ นาทีจะหมดเวลา ผมคิดในใจว่าเสียแน่ๆ ชิบหายแล้วจะเอาตังค์ที่ไหนไปใช้หนี้เขา แต่ผมโชคดีมากๆเลย ยี่สิบ นาทีนั้น มันไม่เตะมุมเลย ผมเลยได้มาเกือบแสนสอง แล้วก็โชคดีที่เว็บนี้มันให้ถอน ผมเลยเอาเงินไปใช้หนี้ทุกคน เหลือกำไรนิดหน่อย ผมเอามาแทงต่อ สุดท้ายแล้วผมก็มีเงิน ซื้อทองคืนให้ตัวเอง ได้กำไรนิดหน่อย ซื้อทองคืนได้หนึ่งบาท ตอนนั้นขายทองไปหนึ่งสลึง แล้วก็เหลือเงินสดอีก เจ็ดหมื่น บาท ผมซื้อนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ให้ตัวเองกับแฟน เพราะวันเกิดแฟนที่ผ่านมา ผมไม่มีเงินสักบาท ไม่มีเงินแม้แต่จะซื้อเค้กชิ้นเล็กๆให้แฟน ผมก็ยังเล่นอยู่เหมือนเดิมนะครับ จนเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ผมเสียวันเดียว สี่หมื่น บาท ผมก็คิดได้ครับว่า ถ้ายังเล่นต่อ ก็ต้องเสียคืนมัน หมดเหมือนเดิม ทองที่เพิ่งซื้อมาก็ต้องเอาไปขายเหมือนเดิม แล้วผมก็กลัวตัวเอง เพราะผมใจใหญ่ขึ้น แทงทีละหมื่นสองหมื่นก็ไม่เสียดาย ทั้งๆที่ต้องทำงานวันละแปดชั่วโมงเป็นเดือน กว่าจะได้ หนึ่งหมื่น บาท แล้วผมก็เบื่อที่ต้องเล่น พอเสียก็ตามทุน อดหลับอดนอนเสียสุขภาพจิต ผมก็เลยหยุด ไม่ตามคืนแล้ว แค่นี้ก็กำไรมากแล้ว ผมบล็อกเว็บพนันทิ้งแล้ว ก็หยุดเล่นมาได้สองอาทิตย์แล้ว ไม่มีความรู้สึกอยากเล่นเลย แค่เงินเดือนที่ทำงานก็พอใช้แล้ว เหลือเก็บด้วย ผมคิดว่าผมคงไม่กลับไปเล่นมันอีก สุดท้ายนี้ ผมขอขอบคุณพี่มากๆนะครับ ที่ทำคลิปมาให้ผมดูว่า ผลกระทบของคนที่ตุยแล้วไม่รู้จักพอ หรือเสียแล้วไม่ยอมมัน จุดจบมันเป็นยังไง ผมยังโชคดีกว่าท่านอื่น ที่ตัวผมยังไม่ได้มีธุรกิจ หรือทรัพย์สินอะไรมาก ไม่งั้นผมก็คงหมดไปนานแล้ว อยากฝากเตือนทุกคนนะครับ ผมแค่โชคดี ถึงได้คืนมา ก็อย่าทำตามเลยนะครับ เลิกได้ก็เลิก สุดท้ายในระยะยาว คนแพ้ก็คือเราครับ